ในที่สุดบลูมาก็ผล็อยหลับไป เมื่อเบจิต้าลงมาก็พบเธอและเต็มไปด้วยความโกรธ เขาฆ่าบลูมาอย่างง่ายดายเพียงเพื่อให้เธอตื่นขึ้นและตระหนักว่าเธอแค่ฝันร้ายเท่านั้น ในความเป็นจริงเบจิต้ายืนอยู่ข้างดราก้อนบอลของเขาโดยไม่ไปไหน เนื่องจากโกฮังสามารถค้นหาพวกมันได้ด้วยดราก้อนเรดาร์ กิจกรรมแผ่นดินไหวจำนวนมากเริ่มต้นขึ้นเมื่อฟรีเซอร์ที่โกรธแค้นยิงลำแสงพลังงานอันเข้มข้นออกมา แต่ไม่สามารถโจมตีเป้าหมายใดๆของเขาได้ ฟรีเซอร์ยืนอยู่บนยานที่เสียหายขณะที่ลูกน้องของเขารวมตัวกันด้วยความกลัว เบจิต้าเริ่มกังวลเล็กน้อย เมื่อไม่มีความเป็นอมตะเขาจะไม่สามารถเอาชนะฟรีเซอร์ได้บลูมาพยายามหยุดดราก้อนบอลไม่ให้กลิ้งออกไป เนื่องจากการระเบิดในบริเวณใกล้เคียงที่เกิดจากฟรีเซอร์ทำให้มันกลิ้งลงไปในน้ำตื้น คุริลินและโกฮังบินไปบนท้องฟ้าโดยใช้ความเร็วต่ำสุดเพื่อหลีกเลี่ยงเบจิต้า คุริลินเริ่มไตร่ตรองว่าพลังของเบจิต้ายังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้โกฮังสงสัยในพลังที่ซ่อนอยู่ของเขาบลูมาไม่อยากลงน้ำจึงเอื้อมมือไปหยิบไม้และพยายามดึงลูกบอลกลับขึ้นสู่พื้น เธอผลักลูกบอลลงไปในน้ำโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เลิกคิดว่าควรซ่อนไว้จากเบจิต้าจะดีกว่า เธอตรวจสอบดราก้อนเรดาร์ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นลูกบอลเคลื่อนที่ออกไปอย่างรวดเร็ว เธอสงสัยว่าเบจิต้าคว้ามันไว้หรือเปล่า เพราะกลัวว่าจะไม่ได้เจอหยำฉาอีกบลูมาหยิบแคปซูลออกมาลงเรือดำน้ำมุ่งหน้าสู่ใต้น้ำเพื่อรับลูกบอลและอยากจะลงไปต่อสู้ เธอชะลอตัวลงหลังจากเห็นว่าลูกบอลถูกสัตว์ทะเลจับไป ซึ่งแหวกว่ายไปทำให้ลูกบอลตกลงไปในส่วนลึกของมหาสมุทร บนยานอวกาศแคปซูลคอร์ปอเรชั่นโกคูได้ก้าวไปสู่การฝึกที่แรงโน้มถ่วงของโลก 100 เท่า แม้กระทั่งถึงจุดที่เขาสามารถทำร้ายตัวเองโดยพลังคลื่นเต่าของตัวเองได้ หลังจากถูกโจมตีด้วยแรงระเบิดเขาก็ปางตาย จึงหยิบถั่วเซียนออกจากกระเป๋า แล้วก็ได้รับการเติมเต็มทันที เขาได้รับพลังไซย่าอีกครั้ง โกคูตัดสินใจที่จะระมัดระวังมากขึ้น เพราะโกคูมีเวลาอีกเพียง 2 วันก่อนที่จะถึงดาวนาเมกบลูมาเดินลงไปที่หอยซึ่งเป็นที่ตั้งของดราก้อนบอล เธอยังมองเห็นไข่มุกขนาดยักษ์และจินตนาการว่ามันจะเป็นอย่างไรหากได้สวมมัน เมื่อเอาชนะด้วยความโลภเธอจึงผ่าลูกบอลลึกลับและไปเอาไข่มุกก่อน อย่างไรก็ตามมันเปิดวังวนซึ่งเริ่มดูดทุกสิ่งเข้าไปรวมถึงดราก้อนบอลด้วย เธอไล่ตามลูกบอลเพียงเพื่อให้มันตกลงไปในไข่มุกขนาดยักษ์จำนวนมาก และเห็นสัตว์ประหลาดปูที่ใช้ไข่มุกเพื่อล่อเหยื่อให้ไปสู่หายนะบลูมาพยายามหลบหนี แต่ปูยักษ์กลับใช้กรงเล็บของมันพันรอบเรือและเริ่มที่จะบดขยี้มันบลูมาค้นหาแคปซูลหลบหนีโดยสงสัยว่ามันหลุดออกจากกระเป๋าของเธอหรือเปล่า เธอค้นหาแคปซูลและเข้าไปในชุดดำน้ำทันทีที่สัตว์ประหลาดทำลายเรือ ปูไล่ตามบลูมาขณะที่เธอพยายามอย่างยิ่งที่จะหลีกเลี่ยงกรงเล็บของมัน จากนั้นปูก็หยุดการโจมตีและนอนลง จริงๆแล้วไข่มุกนั้นเป็นไข่และลูกๆของมันกำลังฟักเป็นตัวสัตว์ประหลาดเพียงแต่ปกป้องลูกๆของมัน เมื่อเสาตกลงไปที่ไข่บลูมาก็รีบไปช่วยคว้าเสาไว้และช่วยชีวิตลูกๆของสัตว์ประหลาดเธอผลักมันออกไปและสัตว์ประหลาดก็ยอมให้เธอคว้าดราก้อนบอลไปได้บลูมาเดินทางกลับขึ้นฝั่งและมุ่งหน้ากลับไปยังจุดซ่อนตัวของเธอพร้อมกับดราก้อนบอลแต่แล้วก็มีคิบลาสเข้ามาใกล้เธอทหารสองคนของฟรีเซอร์บลูเบอรี่และราสเบอรี่บินลงมาเพื่อตามหาดราก้อนบอลกับเบจิต้าพวกมันขู่ว่าจะพาเธอไปหาฟรีเซอร์ก่อนที่จะคว้าตัวเธอแล้วบินไปด้วยกัน แล้วตอนนี้ก็จบลง